สนับสนุนโดย สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ และไอคอนสยาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการการตลาดเงินล้านนะคะ เตรียมพบกับที่สุดแห่งปรากฏการณ์แฟชั่นค่ะ กับสยามพารากอน Bangkok International Fashion Week 2024 ตอกย้ำศักยภาพประเทศไทยผ่านมิติแฟชั่นค่ะ นอกจากแฟชั่นวีคสุดยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ยังเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกครั้งสำคัญ ในการโชว์ศักยภาพประเทศไทย ในวงการแฟชั่นโลกด้วย รายละเอียดเป็นอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ สยามพารากอนตอกย้ำความเป็น World Class Fashion Destination ศูนย์กลางแฟชั่นระดับโลก พร้อมด้วยสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ในฐานะผู้นำอันดับหนึ่งของ Destination ในประเทศไทย ที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมและ Ecosystem ของแฟชั่นไทยมาอย่างต่อเนื่อง ผนึกกำลังประกาศศักยภาพของประเทศไทยในฐานะเมืองแห่งแฟชั่น ที่น่าจับตาของภูมิภาคเอเชีย กับที่สุดแห่งปรากฏการณ์แฟชั่น และสุดยอดแพลตฟอร์มแห่งโอกาส สยามพารากอน Bangkok International Fashion Week 2024 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-6 ตุลาคม 2567 ณ พาร์คพารากอน สยามพารากอน ภายใต้คอนเซปต์ Envision the Future ร่วมขับเคลื่อนแฟชั่นไทยสู่มิติแห่งอนาคต สวัสดีค่ะคุณธนพรคะปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบสยามพารากอน
สวัสดีค่ะ
19 ปีค่ะ ดังนั้นงาน BIFW 2024 จึงจัดอย่างยิ่งใหญ่และที่สำคัญมีไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ค่ะสยามพารากอนนะคะเราเองเป็น World Class Fashion Destination นะคะแน่นอนเราเป็นจุดศูนย์รวมของแฟชั่นระดับโลก เราก็จะรวมผนึกกำลังกันนะคะระหว่างสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่นะคะจัดงานสยามพารากอน Bangkok International Fashion Week นะคะโดยในปีนี้นะคะที่พิเศษมากๆ เราก็เป็นการรวบรวมนะคะเราไทยดีไซเนอร์นะคะที่เป็นเรียกว่าระดับตำนานด้วย เป็น young designer ด้วยนะคะแล้วก็เป็นนักศึกษารุ่นใหม่ที่เรียกว่ารวมตัวกันมาเพื่อจะ create แล้วก็ผลักดันอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยนะคะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 17 แล้วนะคะของตัว BIFW นะคะทั้งจากทางภาครัฐและภาคเอกชนในการร่วมกันรังสรรค์งานนี้ขึ้นมานะคะเพื่อผลักดันอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยแล้วก็สร้าง Ecosystem ให้เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซเนอร์เองไม่ว่าจะเป็น value chain ต่างๆ ตั้งแต่คนตัดเย็บนะคะตั้งแต่วัตถุดิบต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่า งาน BIFW เนี่ยเป็นงานที่สำคัญมากนะคะของวงการแฟชั่นไทย แล้วก็ปีนี้ครบรอบ 19 ปีนะคะ
อืม
เราก็จัดใหญ่จัดเต็มนะคะ ปีนี้เรามากับโชว์ทั้งหมด
ค่ะ
5 วัน
โอ้ค่ะ
นะคะ รวม 15 โชว์
ค่ะ
นะเรามี 13 ไทยดีไซเนอร์ แล้วก็ที่พิเศษคือเรามี 2 international designer นะคะในภูมิภาคเอเชียที่มาร่วมกับเรา ต้องบอกว่างาน BIFW เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่สเกลของในประเทศไทยแล้ว เรามองว่ามันคือเป็น fashion week เป็นระดับภูมิภาคจริงๆ เริ่มต้นในวันแรกนะคะ ก็ต้องบอกว่าเราได้รับเกียรตินะคะจากดีไซเนอร์เกาหลีนะคะ อย่างลีซังบอง ซึ่งท่านเป็นเรียกว่าดีไซเนอร์ระดับตำนานของเกาหลีเลย ก็ปีนี้ก็จะเปิดโชว์กับเรานะคะใน BIFW นะคะ ต่อด้วย Absolute สยามโชว์นะคะ ก็เป็น Dry Clean Only Collaboration กับ Ajo by Ajo ซึ่งก็เป็นแบรนด์เกาหลี เช่นเดียวกันที่กำลังเรียกว่ามีชื่อเสียงในกลุ่มวัยรุ่นที่เกาหลีนะคะ ต่อด้วยนะคะ ในวันถัดไปเราก็จะเจอกับ TNT นะคะ Presented by TAT อันนี้ก็จะเป็นการ collaboration ร่วมกันกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็โชว์ต่อไปอันนี้ก็น่าสนใจมากทีเดียวก็คือเชียงไฮ้แทงนะคะ ก็จะมาในคอนเซปต์ของ Friends of เชียงไฮ้แทงปีนี้เนี่ยเชียงไฮ้แทงครบรอบ 30 ปีนะคะ ก็จะมีคอลเลกชันพิเศษที่เรียกว่า Friends of เชียงไฮ้แทงนะคะ โดย Mr. Jolie นะคะ ก็ต่อด้วย Closet นะคะ ในวันถัดไปเราก็จะมาพบกับโชว์ใหญ่อย่าง Issue นะคะ Presented by GC นะคะก็จะเป็น Poem นะคะ Presented by Merce Aesthetic นะคะ ในวันถัดไปแน่นอนเรามีอีกหลายโชว์นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมี Painkiller Atelier นะคะ ก็จะมาในชุดคอลเลกชันผู้ชายนะคะต่อด้วย
ค่ะ
Nagara นะคะอาซาวาแล้วเราก็จบโชว์ด้วย Victorus นะคะในวันเสาร์
ค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์วันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Leisure Project นะคะ Presented by Citizen นะคะ ต่อด้วยหมูแบงคอกนะคะ 27 Friday แล้วเราก็จะปิดโชว์อย่างยิ่งใหญ่ด้วย Fly Now ค่ะ
โอ้โฮ เรียกว่าเต็มอิ่มจัดยิ่งใหญ่จริงๆที่สำคัญงานเนี้ยถือว่าเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนวงการแฟชั่นอย่างไรบ้างคะ
ตลอด 17 ปีที่เราทำ BIFW นะคะ แน่นอนเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยนะคะ เรามองว่าแฟชั่นไทยเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในประเทศไทยต้องผลักดันขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
เราเป็นแพลตฟอร์ม เราเป็นเวทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าในประเทศไทยที่เราจัดขึ้นทุกปีนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้กับไทยดีไซเนอร์ ให้กับนักออกแบบรุ่นใหม่ ได้มาเรียกว่าโชว์สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ได้แสดงถึง creativity แสดงถึง craftsmanship ของไทย ซึ่งต้องบอกว่า เราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะดีไซเนอร์ไทยเราเก่งมากๆ หลาย ๆ ท่าน แล้วก็ เด็กรุ่นใหม่เองเนี่ยก็หันมาให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเรื่องของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ craftsmanship ในเรื่องของ sustainability นะคะในโชว์ทุก ๆ ปีเราก็จะมีการ เรียกว่าผลักดันในเรื่องเหล่านี้นะคะ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราพยายามที่จะ co-create value ในส่วนของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยทั้งหมดนะคะ ในเวที BIFW แห่งนี้
เรียกว่างานนี้ถือว่าเป็นการโชว์ศักยภาพของประเทศไทยในเรื่องของแฟชั่นในระดับโลกเลยทีเดียวนะช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณธนพรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้านสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ในฐานะผู้นำในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมและ ecosystem ของแฟชั่นไทย ก็เตรียมนำเสนอประสบการณ์แฟชั่น โดยสยามเซ็นเตอร์เปิดแพลตฟอร์มแห่งโอกาส สนับสนุนดีไซเนอร์รุ่นใหม่และเหล่านักศึกษาด้านแฟชั่น ให้ได้แสดงผลงานสร้างสรรค์บนเวทีแฟชั่นโชว์ระดับประเทศ เพื่อต่อยอดสู่ระดับสากล และเตรียมพบกับกิจกรรมมากมายจากแบรนด์แฟชั่นชั้นนำที่สยามดิสคัฟเวอรี่
สวัสดีค่ะคุณเอกวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ปีนี้สยามเซ็นเตอร์นะคะยังคงตอกย้ำการให้โอกาสและเป็นพื้นที่ให้กับแฟชั่นคนรุ่นใหม่รวมไปถึงนิสิตนักศึกษาด้วยอย่างไรบ้างสำหรับปีนี้ค่ะ
สำหรับสยามเซ็นเตอร์ The Ideopolis เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์เราเป็นศูนย์การค้าที่ให้การสนับสนุนนะครับกับทุกคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ โดยเฉพาะทางด้านแฟชั่นนะครับ เราเองเนี่ยสนับสนุนมาตลอดเวลาที่เปิด บริการสยามเซ็นเตอร์มานะครับ ปีนี้เองนะครับเราก็ที่จะเปิดโอกาสให้นักศึกษา แล้วก็คนที่มีความคิดสร้างสรรค์และ young designer นะครับมาร่วมโชว์ผลงานนะครับบนเวทีแฟชั่น Visionary นะครับสำหรับปีนี้นะครับ ที่พิเศษมากๆนะครับคือเราได้รวบรวมนะครับจากนักศึกษาคณะออกแบบนะครับจากทั่วประเทศเริ่มจากภาคใต้ก่อนนะครับ เรามีจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลานะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ พระนครนะครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ เราได้ภาคอีสานนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ปิดด้วยนะครับ ภาคเหนือนะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังมีแบรนด์ที่ น่าสนใจอีก 2 แบรนด์นะครับ ที่จะมาร่วมเดินด้วยนะครับ คือแฟรงกาซองนะครับ แล้วก็แบรนด์น้องใหม่ล่าสุดนะครับ คือฝันดาวนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราก็ถือโอกาสเปิดโอกาสให้ young designer เอง หรือว่านักศึกษาเองที่มีผลงานการออกแบบเนี่ยให้ก้าวสู่เวทีระดับประเทศนะครับ การนำเสนอรูปแบบของแฟชั่นดีไซน์ครับเป็นระดับโลกนะครับ ผ่านเวที Visionary ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ
และที่สำคัญปีนี้มีไฮไลท์ด้วยเพราะว่าร่วมมือกับ Epson
ครับ
อะไรยังไงบ้าง
ครับ ในคอนเซปต์อันใหม่ของเรานะคือ Envision the Future นะครับ ซึ่งเราเองกับ Epson เนี่ยเราเองได้เชิญนักศึกษาจากทั่วประเทศนะครับ มาทำเวิร์กช็อปนะครับในการให้ความรู้เรื่องเทคนิคของเทคโนโลยีใหม่ๆ สู่ความยั่งยืนนะครับ เราได้พานักศึกษาทั้งหมดเนี่ยไปที่ Epson Solution Center นะครับ พิมพ์ภาพที่ทันสมัยล่าสุดเทคโนโลยีล่าสุด เราจะใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดยังไงกับวงการแฟชั่นนะครับ
เรียกว่าน่าสนใจจริงๆนะคะนอกจากสยามเซ็นเตอร์แล้วค่ะ ปีนี้สยาม Discovery ก็มีความพิเศษไม่แพ้กันมีไฮไลท์อะไรบ้างคะ
สยาม Discovery นะครับ The Exploratorium เราตอกย้ำภาพลักษณ์นะครับ ความเป็นผู้นำทางด้านความคิดสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งในแคมเปญครั้งนี้สำหรับตอนช่วงของ Fashion Week นะครับ เราได้เปิดแคมเปญหนึ่งแคมเปญครับ The Revolutionary นะครับ 2024 นะครับ ซึ่งภายใน Revolutionary 2024 เองเนี่ย เราเองเนี่ยได้ร่วมกับแบรนด์ในเครือต่างๆ อย่าง มากมายใน Discovery อย่างครับ21นะครับนำเสนอแบรนด์ Chuck Smooth นะครับในคอลเลคชันของ La Casa แล้วก็Comme des Garçons เชิ้ตนะครับในคอลเลกชันของ Autumn Winter Concept Live Free และ Strong Will พิเศษสุดนะครับ เราเรียกว่า Discovery Selection นะครับที่เราคัดเลือกสรรแบรนด์นะครับที่เป็นแบรนด์ที่เป็นไฮบริดแบรนด์นะจากทั่วโลกมีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะครับ ซึ่งแบรนด์ชั้นนำเนี้ยเป็นแบรนด์ที่เทรนด์คนรุ่นใหม่จะรอคอย แล้วก็ซื้อหาจากคอลเลคชันใหม่ๆตลอดเวลานะครับ อย่างเช่น e d e r นะครับ Open YY นะครับ แล้วก็มี Edison Well นะครับ และ Second Female นะครับ แล้วก็พิเศษสุดก็คือเราไม่ทิ้งความเป็น Discovery นะครับเราความเป็น Sustainable นะครับ มีแฟชั่นจาก Ecotopia นะครับ ที่รอให้ทุกคนมาเติมเต็มประสบการณ์พิเศษอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็มีร้านที่เปิดใหม่ในสยาม Discovery นะครับ ที่เตรียมกิจกรรมพิเศษในช่วงของ Fashion Week นะครับ Marimekko นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Evisu นะครับ ที่มีเชิญชวนทุกคนนะครับมาค้นหาในแคมเปญอันนี้นะครับ ตลอดเดือนตุลาคมนี้ที่สยาม Discovery
เรียกว่าน่าสนใจจริงๆ ทั้งสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกวิทย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณทิพานัทค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปีนี้ถือว่าเป็นความพิเศษเลยนะ เพราะว่ามีการจัดเสวนาแฟชั่นระดับโลกครั้งแรกในไทย แล้วก็ครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ใช่ค่ะ
รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ทางบริษัทสยามพิวัฒน์นะคะ เราได้จับมือร่วมกับ WWD นะคะ Women's Wear Daily ซึ่งในอีกชื่อหนึ่งก็คือมีชื่อเรียกว่า The Bible of Fashion ในครั้งนี้เราได้จับมือกันเพื่อจัดเสวนา เป็นครั้งแรกใน Southeast Asia นะคะ ชื่อว่า Southeast Asia Luxury New Future นะคะ เราเป็นผู้นำนะคะ Luxury ตลาด Luxury ในประเทศไทย แล้วนอกจากในประเทศไทยแล้ว เราเป็นผู้นำใน Southeast Asia ด้วยค่ะ
ค่ะ ความพิเศษในงานเสวนานี้เป็นอย่างไรบ้าง
ก็ครั้งนี้นะคะเราจะมีผู้ที่อยู่คร่ำหวอดอยู่ในวงการแฟชั่นทั้งระดับโลกมาร่วมเสวนากับเราในครั้งนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์นะคะกับธุรกิจ อุตสาหกรรมแฟชั่น ของประเทศไทย เพื่อเราจะได้ยกระดับอุตสาหกรรมแฟชั่นของประเทศไทยไปในระดับโลก
ค่ะและในฐานะที่เป็นผู้นำของสยามพิวัตรกับการพัฒนาให้เป็น global destination โดยเฉพาะเรื่องของการเป็นผู้นำของแฟชั่น แล้วก็ Luxury Retail อย่างไรบ้างคะตรงนี้
เราเป็น destination ที่ส่งมอบประสบการณ์ระดับพรีเมียมนะคะให้ทั้งลูกค้าชาวไทยและต่างประเทศ โดยในปีหนึ่งเนี่ยเรารับลูกค้ามากกว่า 100 ล้านคนนะคะเข้ามาในศูนย์การค้าของเรา ซึ่งณปัจจุบันเราได้ก้าวข้ามการแข่งขันระดับประเทศไปสู่ระดับโลก สยามพิวัตรนะคะก็เป็นผู้นำทางด้าน Luxury และแฟชั่นที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่ทุกคนกำลังจับตามองค่ะ
ถือว่าเรียกว่าน่าสนใจจริงๆนะ เพราะว่าวันนี้ความเป็นสยามพิวัตร global brand ไปเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ทำให้หลากหลายกลุ่มธุรกิจนะต้องการที่จะร่วมมือนะแล้วก็มา collaborate กัน
ค่ะ
นะคะเรียกว่า win-win ทั้งสองฝ่าย นี่คือการทำธุรกิจในยุคนี้ วันนี้ขอบคุณคุณทิพานัทมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เตรียมพบกับที่สุดแห่งปรากฏการณ์แฟชั่น สยามพารากอน Bangkok International Fashion Week 2024 ระหว่างวันที่ 2-6 ตุลาคมนี้ที่พาร์คพารากอนสยามพารากอนหรือติดตามความเคลื่อนไหวและเกาะติดรันเวย์รับชมไลฟ์แฟชั่นโชว์และการเสวนาแฟชั่นได้ที่เว็บไซต์และช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของสยามพารากอนหรือวันสยามค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะพาไปเช็คชีพจรธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะเรียกว่าอ่วมหนักกำลังซื้อหดตัวแรงนะคะเกิดอะไรขึ้นติดตามกันอีกสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
กลับเข้าสู่รายการการตลาดเงินล้านค่ะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครึ่งปีแรกถือว่าอ่วมหนักนะคะกำลังซื้อหดตัวแรงเลยทีเดียวค่ะผู้บริหารเสนาดีเวล็อปเมนต์ยอมรับเลยนะคะว่าตัวเลขปิดปีนี้อาจจะต่ำกว่าช่วงวิกฤตโควิด -19 ก็ว่าได้นะคะขณะที่ตัวของเสนาเองนะมียอดที่ยกเลิกการจองเกือบ 2,000 ยูนิตนะคะเหตุและผลเกิดอะไรขึ้นและจะปรับตัวในการทำธุรกิจนี้อย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ
ดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการที่อยู่อาศัยในเขตกรุงเทพและปริมณฑลไตรมาส 2 ปี 2567 ของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ระบุว่าปรับตัวลดลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 15 ไตรมาสนับตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ปี 2563 ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 ไปทั่วโลก ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการที่อยู่อาศัยต่อการเปิดตัวโครงการใหม่หรือเฟสใหม่ลดลง 9.9 จุดจาก 59.0 จุดเหลือ 49.1 จุดเป็นผลมาจากผู้ประกอบการมีความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของตลาดที่อยู่อาศัยซึ่งไม่ใช่แค่ไตรมาส 2 แต่ว่ายังรวมถึงช่วงครึ่งหลังของปี 2567 ซึ่งปัจจัยสำคัญมาจากการควบคุมสินเชื่อและหนี้ครัวเรือนที่สูงมากกว่า 90% ของ GDP ซึ่งส่งผลกระทบต่อการอนุมัติสินเชื่อที่อยู่อาศัยของธนาคาร คุณเกษราธัญลักษณ์ภาคกรรมการผู้จัดการบริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนกล่าวว่าครึ่งปีแรกสถานการณ์การซื้อลดลงและเป็นตัวเลขที่ลดลงกว่าช่วงโควิดแล้วโดยโครงการของเสนาถูกยกเลิกไปเกือบ 2,000 ยูนิตซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวล และสิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้คือกลุ่มคนซื้อส่วนหนึ่งเริ่มชะลอการซื้อทั้งที่กู้ผ่านสะท้อนถึงความไม่เชื่อมั่นของคนซื้อที่มีต่อสภาพเศรษฐกิจในประเทศจึงไม่กล้าที่จะเป็นหนี้ระยะยาวถึง 30 ปี
จริงๆเพิ่งเอาข้อมูลมาดูนะคะใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอสังหาเนี่ย ช่วงที่ยอดโอนตกเยอะที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือช่วงโควิดนะคะ แต่จริงๆถ้ามาเทียบกับยอดโอนปีนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าแนวโน้มเรายอดโอนปีนี้น่าจะต่ำกว่าช่วงโควิดอีก นะคะถ้าดูจากรอบครึ่งปีที่ผ่านมาดังนั้นก็แสดงว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยสถานการณ์เราวันนี้เนี่ยแย่กว่าช่วงที่เป็นโควิดนะคะคือต้องบอกว่าตอนโควิดเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นภัยคุกคามอันดับใหญ่ๆของโลกแล้วมันก็กระทบทำให้เมืองถูกปิดแล้วก็ sector สำคัญที่สุดที่โดนกระทบเนี่ยอาจจะเป็นท่องเที่ยวแต่ว่าอสังหาก็ยังพอขายได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันหนักกว่าโควิดอีกอะค่ะก็คือ เรียนว่ามันก็คงจะเกิดขึ้นจากการที่ผู้บริโภคเนี่ยมีหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นมากๆนะคะแล้วก็คงจะเป็นปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับความไม่มั่นใจในเศรษฐกิจด้วยนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่จริงๆเราเองก็คงต้องมอนิเตอร์เองในฐานะ player ในอสังหาคือว่า มันยังใช่ธุรกิจหรือว่า Product ที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องการเป็นเจ้าของบ้านอยู่อีกหรือเปล่านะคะจริงๆอันนี้ก็เป็นคำถามโจทย์ใหญ่เหมือนกันที่เราเองก็ต้องคิดว่าการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยเนี่ยคือ ultimate goal ของเด็กรุ่น generation Z อีกต่อไปหรือเปล่านะคะก็จริงๆก็คงเป็น3อย่างอย่างที่บอกว่า1ก็คือว่า คนที่ยังอยากได้บ้านมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะด้วยปัญหาเครดิตของเขากู้ไม่ได้นะคะอันที่2เนี่ยเราเจอคนที่จริงๆกู้ได้แต่ไม่มั่นใจในเศรษฐกิจเลยเลยรู้สึกว่าไม่ซื้อดีกว่าวันนี้เพราะว่าเป็นหนี้30ปีก็ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะอันที่3ก็คือว่า มันอาจจะไม่ใช่ช้อยที่สิ่งที่เด็กรุ่นสมัยปัจจุบันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ควรรีบตัดสินใจก็เราอาจเจอทั้ง3เรื่องในเวลาเดียวกันเราอาจจะแยกยากว่ามันเกิดจากเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าทั้ง3เรื่องเนี่ยทำให้ตอนนี้ยอดโอนอสังหาก็ค่อนข้างซบเซาค่ะ อย่างยกอย่างของเราเลยก็ได้ first hand information เลยนะ พี่คิดว่ายอดยกเลิกของบริษัทมีประมาณ 70-80% ของยอดที่บริษัทขายได้
ที่มาจองแล้วก็ยกเลิก
ใช่ใช่คืออย่างตัวเลขเอา exact เลยนะพี่เพิ่งเซ็นไปเมื่อเช้าเนี้ย6 เดือนที่ผ่านมาเรามียอดยกเลิกประมาณ 1,900 ยูนิต 1,900 กว่ายูนิตนะลองคิดดูดิว่าบริษัทเนี่ยจะ costly ขนาดไหนนะในการขายเสร็จแล้วหมดแล้วนะ 1,900 ยูนิตเนี่ยแสดงว่าซึ่งการยกเลิก 1,900 ยูนิตเนี่ยแบ่งเป็นหลายประเภทมาก มีประมาณ 500 ยูนิตที่เกิดขึ้นจากคนไม่มั่นใจเองเปลี่ยนใจไม่ซื้อละแต่ที่เหลือเนี่ยเกิดขึ้นจากกู้ไม่ผ่าน มีหลากหลายมากนะมีแบบที่เมื่อกี้เล่า bad credit ก็คือว่าประวัติไม่ดี อีกอันนึงคือ bad income คือรายได้ไม่พอในการซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นการจะเล่าว่าพี่คิดว่าเนื่องจากอสังหาเป็นของใหญ่นะคะมันไม่ใช่ของแบบว่าเป็นน้ำเป็นขนมเนาะแบบตัดสินใจเล็กๆก็ซื้อได้ดังนั้นถ้าคนเราไม่มั่นใจอ่ะกลับไปออฟฟิศแล้วแบบเจ้านายบอกว่าปีนี้ เศรษฐกิจไม่ดีเลยงูงี้เราก็อาจจะไม่ยอมไม่กล้าซื้อนะ ไม่กล้ากู้กู้30 ปีไอ้คนกล้ากู้เดินไปแบงก์แบงก์บอกว่าฉันไม่กล้าให้เธอกู้มันก็ทั้งสองเด้งใช่ไหมจ๊ะดังนั้นพี่ว่าประเด็นใหญ่ๆอยู่ที่ตรงนี้มากกว่าที่จะเป็นเรื่องดอกเบี้ยซะอย่างเดียว ถามว่าดอกเบี้ยมีผลไหมมีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยมันต่ำกว่านี้ มันก็จะทำให้คนสามารถเข้าถึงการกู้ได้ง่ายขึ้น แต่มันต้องต่ำอย่างมีนัยสำคัญ เช่น สมมุติว่าเราบอกว่าตอนนี้ล้านละ6,000ล้านหนึ่งบ้านล้านหนึ่งผ่อน6,000 บาท เพราะดอกเบี้ย6%แต่จะให้มีนัยสำคัญต้องเป็นแบบว่าล้านละ4,000เนี่ย ถูกไหมจากเหมือนกับจ่ายจาก6,000ก็เป็น4,000แต่ถ้าแบบจาก6,000เหลือ5,750เนี้ยมันก็ไม่ค่อยได้มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก พี่ว่านะจ๊ะพี่ว่าประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเราแบบว่ามีทำให้ทุกคนกล้าที่จะมองไปข้างหน้า แล้วก็ bet on 30 ปีการกู้ไหม เพราะอย่าลืมว่าการซื้อบ้านคือ investment ที่ใหญ่ที่สุดของคน ดังนั้นก็เหมือนเราอ่ะเราบอกว่าเอกชนไม่กล้าลงทุนใช่ไหมใช่ เอกชนไม่กล้าลงทุนเพราะว่าดูบรรยากาศไม่ดี แล้วภาษาอะไรกับ consumer เนาะ consumer จะกล้าลงทุน 30 ปีหรออะไรเงี้ยจ้ะพี่คิดว่านี่คือเรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะ จริงๆ บริษัทวันนี้เดินหน้าแล้วนะคะ คือว่าอันดับแรกเนี่ยคือเราไม่สามารถจะรอให้เหตุการณ์มันชัดมากแล้วค่อยทำได้ เพราะว่าถ้าเกิดรอให้เหตุการณ์มันชัดมากแล้วค่อยทำแสดงว่าธุรกิจที่เราทำอยู่จะเริ่มแย่มากนะคะดังนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือว่าเราทำสินค้าที่เรียกชื่อว่า Live Next ออกมา Live Next เนี่ยเป็นสินค้าที่บอกว่าไม่ต้องซื้อที่อยู่อาศัยแบบโอนเหมือนเดิมนะคะ เราเรียกกันง่ายๆว่า Live Next เนี่ยคือเช่าออมบ้านนะคะ จริงๆ คือเราจ่ายเงินค่าเช่า แต่ว่าเราสามารถจะหักเงินต้นเหมือนกันกับเป็นเจ้าของบ้านได้เลย Live Next เนี่ยแก้ 3 ปัญหานะคะ ปัญหาเราเรียกว่า 3 bad bad หนึ่งคือ bad confidence ใครก็แล้วแต่ไม่มั่นใจในการจะเป็นเจ้าของบ้านโดยการกู้หนี้ยืมสิน30 ปี ก็คือไม่มั่นใจใช่ไหมคะ สามารถมาซื้อบ้านผ่าน Live Next ได้ อันที่ 2 คือ bad credit ใครใครก็แล้วแต่ที่ติดเครดิตบูโร ติดปัญหาหนี้ในอดีตนะคะ มาเช่าออมบ้านได้ อันที่ 3 ก็คือว่า bad income ก็คือว่า รายได้อาจจะยังไม่ถึงดี แบงก์ก็เลยกู้ไม่ผ่าน ก็สามารถจะมา เช่าออมบ้านแทนได้ ดังนั้นเนี่ย Live Next เนี่ยเป็นสินค้าที่เสนาทำออกมา เพื่อให้ ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเข้าก้าวเข้ามาใช้เงินค่าเช่าเนี่ยเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้ แม้ว่าจะมี 3 bad นี้ 1 คือ bad confidence 2 คือ bad credit 3 คือ bad income พี่คิดว่ามัน as long as คนยังต้องการที่อยู่อาศัยนะ พี่ว่ายังไงก็ ต้องมีที่อยู่อาศัย เพียงแต่ฟอร์มในการมีที่อยู่อาศัยอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนไป คือพี่ว่าถ้าเรายังเชื่อว่า บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่คนต้องมีปัจจัยสี่นะ แล้วอีกอย่างคือประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่รัฐเนี่ยทำให้ทุกคนมีบ้านเลย เราต้องหาเอง ดังนั้นเนี่ยพี่ว่านี่คือกลไกสำคัญที่ทำให้ยังไงก็ตามอสังหาเป็นเรื่องสำคัญ เพียงแต่ว่าฟอร์มในการเข้าถึงที่อยู่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนไป และพี่คิดว่าเนี่ยคือเวลาที่มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว
รองรับการท่องเที่ยวที่เติบโตล่าสุด seveneleven สาขาวังเวียงซิตี้เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์เปิดให้บริการแล้วถือเป็นสาขาแรกในแขวงเวียงจันทน์และเป็นสาขาที่ 8 ของสปป.ลาวหลัง CPO ลาวเข้าไปเปิดดำเนินการร้าน seveneleven สาขาแรกเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วและขยายไปแล้วทั้งในนครหลวงเวียงจันทน์แขวงจำปาสักและแขวงสะหวันนะเขตมีทั้งร้านที่อยู่ในชุมชนและร้านในสถานีบริการน้ำมันซึ่งล้วนแต่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าชาวลาวและชาวต่างชาติสำหรับร้านสาขานี้ยังคงบริหารโดยผู้ร่วมธุรกิจชาวลาวตามนโยบายส่งมอบโอกาสเพื่อสร้างคุณค่าคุณประโยชน์ตามค่านิยม3ประโยชน์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ควบคู่ไปกับการเอาใจใส่ในคุณภาพสินค้าและบริการให้เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกของผู้บริโภค ทั้งนี้เมืองวังเวียงเป็นจุดหมายปลายทางที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกมีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนนอกจากจะเต็มไปด้วยทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์แล้วยังตั้งอยู่บนเส้นทางรถไฟลาวจีนการคมนาคมขนส่งสะดวกสบายมีทางด่วนเชื่อมต่ออีกทั้งปีนี้ยังเป็นปีท่องเที่ยวลาวตามนโยบายของรัฐบาลด้วย ข้อมูลจากกรมพัฒนาการท่องเที่ยวกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวพบว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน 2567 มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามายังสปป.ลาวแล้วกว่า 1,500,000 คน เพิ่มขึ้น35%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศไทย เวียดนาม จีน เกาหลีใต้ สหรัฐ ฝรั่งเศส และอังกฤษการที่ seveneleven เข้าไปเปิดให้บริการในแต่ละพื้นที่ก็จะเป็นอีกหนึ่งในส่วนสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่นและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนลาวรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วย
ทั้งหมดก็คือรายการการตลาดเงินล้านในวันนี้นะคะพบกันได้ใหม่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีทาง TNN ช่อง 16 ค่ะรวมไปถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook TNN Live YouTube และ TikTok TNN ออนไลน์ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเพนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
True ทั่วไทยทั่วถึงทุกคน สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac เร็วแรงลื่นไหลไม่สะดุด แคมเปญเข้าถึงใจคนทุกพื้นที่ผ่านคำขวัญของดีประจำจังหวัด โดยมีพรีเซนเตอร์อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาเป็นตัวแทนมหาชน เพื่อนำเสนอจุดเด่นของแต่ละจังหวัดสุด very ไทย และชูจุดขายที่ไม่ซ้ำใครผ่าน costume สุดอลัง ตอกย้ำความเป็นผู้นำสัญญาณอันดับหนึ่งของ True ที่ต่อให้อยู่จังหวัดไหนๆก็เร็วแรงลื่นไหลไม่สะดุด